สวัสดีครับ วันนี้ผมสั่งตะแกรงกีฬาดิสกอล์ฟมา ให้เด็กๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตะแกรงดิสกอล์ฟหน้าตาเป็นยังไง นะ มาแกะดูตรวจสภาพกันนะครับ ว่าโอเคไหมใช้ได้ไหม โอ้แพ็คมา สองชั้นเลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ อ่ะเหมือนมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวมา ดูกัน นะ เดี๋ยวจะต้องมาถอดประกอบ อ่าเห็นแล้วนะครับ ข้างใน โอ้โห ค่อนข้างหนัก แน่นนะดูเลย จะค่อยๆยกก่อนนะครับผม อ่ะออกจากกล่องมาแล้วนะครับ เออ ดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะหลักๆก็แยกอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีคู่มือ เป็นภาษาจีน นะ รูปแบบการ ประกอบนะครับ ตะแกรงดิสกอล์ฟ นะ มีท่อ นะ น่าจะมีธงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะแกรงตัวใหญ่ข้างบน อันนั้นก็จะเป็น ไอ้ตรงนี้ตรงกลาง นะครับ ไอ้นั่นก็น่าจะข้างบนไอ้นี่ก็จะใส่ก็เป็นโซ่ เดี๋ยว จะมาค่อยๆ ประกอบกันดูนะครับอ๋ออันนี้น่าจะเป็นฐานมากกว่า เนาะ อันนี้น่าจะเป็นฐาน นี่ ฐานตั้ง อืม โอเค เดี๋ยวค่อยๆไล่ประกอบดูนะครับ อ่ะถ้าดูจากคู่มือแล้วนะครับ ก็มีท่อนเหล็กอยู่สองท่อน ไอ้ท่อนท่อนสั้นเนี่ย น่าจะใส่ อันข้างล่าง ก็เป็นเกลียว หมุนเข้าไป นะ จะลองดู หมุนเข้าไป อืม อันหนึ่งก็ น่าจะต้องหมุนเข้าไปเช่นเดียวกัน นะครับ อ๋อยังไม่ยังไม่ได้ใส่ท่อนนะครับน่าจะ มาหมุนท่อนนี้เสร็จแล้วก็ใส่ตะแกรงอันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหมุนอีกท่อนหนึ่งนะครับ นี่ครับพอดีเมื่อกี้มันใส่ ลำบากหน่อยตรงนี้นะครับผมเลยโชว์ไม่ได้ถ่ายรูปโชว์ไม่ได้นะครับก็เลย เอ้ยถ่ายวิดีโอไม่ได้ นะเดี๋ยว ก็เลยต้องยกใส่โอ้ต้องใช้ประมาณสองคนนะครับคนเดียว ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน อ่ะเหลือข้างบนนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ส่วนในตรงนี้เป็นเป็นสมอบกดูแล้วน่าจะไว้เอาไว้ตอกพื้นเอาไว้ยึด นะครับ ก็เนี่ยครับเป็นตะแกรงกีฬาดิสกอล์ฟ นะ ก็คล้ายๆกีฬากอล์ฟเพียงแต่เปลี่ยนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นจานร่อนนะครับเป็นกีฬาดิสกอล์ฟ เดี๋ยวไหนจะสาธิตเล่นให้ดูกับเด็กๆแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ กรี